ร่วมเปิดศึกโดย เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim
อาจารย์ลิงฝันทิศ
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ระวังปากพาสวยคือราศี
กรกฎ
ราศี มีถูกกับผิดนะครับ เมษครับ
ราศีที่ปากพาซวย คือในห้วงเวลานี้นะครับ คือปากของชาวราศีนี้ต้องระมัดระวังในการพูดในการเจรจา บางทีเรื่องเล็กๆก็กลับเป็นเรื่องใหญ่และทำให้เกิดความเสียหายและมีปัญหา อาจจะทำให้เกิดมีศัตรูผมหมายถึงอารมณ์ด้วยนะครับ เด่นชัดที่สุดคือชาวราศีเมษครับ 1. ดาวพุธ โคจรไปวินาศกับดวงชะตาและกำลังจะโคจรเข้าทับเรือนชะตาของชาวราศีเมษหลังวันที่ 9 พฤษภาคมเป็นต้นไป 28 วัน ดาวพุธโคจร เข้าทับเรือนราศีเมษซึ่งราศีเมษมีดาวประจำราศีคือดาวอังคารพุธกับอังคาร เป็นคู่วิวาทะ ส่งผลให้เกิดความรุนแรงในเรื่องของปากและการเจรจาจะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้น ก็นึกถึงคำว่าเมตตาให้อภัยอโหสิกรรม จะน้อมนำให้พ้นโพยภัย และที่สำคัญนะครับ ใครเป็นสายบุญพญานาคราชก็ให้ระลึกนึกถึงบารมีพญานาคราชข้อหนึ่งก็คือเมตตามหานิยม ก็หาโอกาสไปกราบสักการะปู่ศรีสุโธนคราช ที่คำชะโนดหลวงพ่อพระไสยที่วัดโพชัยพระที่พญานาคอธิษฐานสร้าง หรือ ที่บรรณศาลากำลังสร้างประดิษฐานพญานาคราชที่วัดเจ้าอามและอาราธนาบารมีให้เกิดเมตตามหานิยมพร้อมกับเตือนสติให้นึกให้คิดจะพูดจะทำอะไรจะเจรจาความหรือจะทำอะไรในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพูดต้องระมัดระวัง มิฉะนั้นปากจะพาซวยครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวังปากจะพาซวยได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
เมาเชิญครับ กลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยมาครั้งแรกก็โดนฟันธงเรื่อง
เออ
ก็กลัวนะครับ เพราะว่าอาจจะไปแบบว่าพูดอะไรไม่เข้าหูใครอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนพูดตรงๆ
อืม
แล้วบางทีก็อาจจะแบบไปหัวเราะใส่หน้าเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมเคยมีเหตุการณ์หัวเราะนั้นครั้งหนึ่งมีครั้งอื่นที่เป็นเราเป็นคำพูดของเราแล้วเขาโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟนี่มีไหม
ฮะ ก็มีนะครับแบบบางครั้งแบบเสียงเราอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นคนที่ค่อนข้างเสียงแบบ
ห้วนๆเนาะ
กระแทกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ตอนคุยโทรศัพท์เงี้ยฮะ
เออ
คุยแล้วก็เขาบอกว่า ทำไมขึ้นเสียงใส่ทำไม ผมเปล่ายังไม่ได้ขึ้นเสียงเลยนี่ขึ้นเสียงเนี่ย
เสียงเป็นอย่างนี้เสียงเป็นอย่างนี้
คุยกับแฟนใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้น
ใช่ไหมเวลาคุย
กับใครสปอยเหรอ
ครับ มีหลายครั้งครับที่แบบว่า
กับสปอยนี่กี่ปีละคบกันกี่ปีละ
3 ปีครับ
3 ปี
เขามีอะไรดี
บางทีเขาไม่เข้าใจเสียงเรา
เขามีอะไรดีเขามีอะไรดี
ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ง่ายครับเป็นคนง่ายๆสบายๆ
น่ารักพูดแล้วแก้มแดง มีตาวุ้งวิ้ง
นี่นะครับแล้วเห็นอย่างนี้นะครับวันเว้นวันนะครับ
อะไรวันเว้นวัน
ใช่ไหม
วันเว้นวันครับใช่วันเว้นวัน
ไม่เหนื่อยกันเหรอ
ฟิตเนสครับฟิตเนส
เขาเข้ายิมวันเว้นวันเขาเข้ายิมวันเว้นวัน
วันเว้นวันครับ
หมายถึงว่าตอนนี้ก็คือแสดงว่าเป็นคนมีซิกแพคอะไรอย่างนี้เลย
ก็มีบ้างครับ
มีเปล่าซิกแพคอะซิกแพคมีเปล่า
อย่าเขาพูดกันนี้เมาส์เราโชว์ไปเลยกางเกงถอนเกงโชว์
โชว์ซิกแพคอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกมันต้องถอดให้หมดเลย
นี่ไงฉันกลัวใจ
นี่ไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาพี่ไอแก๊งนี้ไม่ธรรมดาถอดโชว์
เดี๋ยว
เอ้ยเมาส์อย่าไปกลัว
เดี๋ยวช่วย ดูสิ
อย่าไปกลัวเมา
ดูชะนีเดือดอ่ะ
ก่อนถอดเราเกี่ยวอะไรไปนั่งที่ เราจะดูอะไรเนี่ย
ตายแล้วไอ้แก๊ง
เดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง
งานดี
เอาฟังทางนี้ก่อนนะในระหว่างที่เขากำลังถอดอยู่ ในระหว่างที่เขากำลังถอดอยู่ป้าแกหันมาพูดว่าโอ้อยากกิน
มีใครจะสู้ไหมมีใครจะสู้ไหม
พี่ดาวขำมิน ไปยิ้มด้วยกันวันนั้น นักกล้ามตั้ง10 กว่าคน ถอดเสื้อมานี่โอ้โหฮือฮากันทั้งยิม
โอ้โหพวกกล้ามเขาเยอะ
ขี้กากบานเลยครับผม
ไหนลองสิ
พี่ดาวขอดูซิกแพคดิ
ไม่ใช่คือ พ่อผมมาตายคาโรงยิมนะ
โอ้โห
หมายถึงว่าออกกำลังกายจนตาย
เล่นยิมหนัก
ทำไมหัวเรามาอยู่ข้างๆ
แหม
อ้าว
อะไรไม่มีอะไร
อะไร
แหมอะไร
แหมอะไร
แหมทำบ้าอะไร
ไอการออกกำลังกายถ้าผิดท่าเนี่ย
มันทับ
อย่าประมาทเพราะว่าเพื่อนผมนี่ตอนแรกแบบนี้นะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนพ่อเราไปไหน เมื่อกี้จั่วพ่อมา
พ่อผมตายคาโรงยิม
ยังไง
ออกกำลังกายหนัก
เป็นคนฟิตเป็นคนฟิต
ออกกำลังกายตายเหรอ
ครับ
คือพ่อผมไม่ได้ล็อกตัวใส่ไอ้ดัมเบล
แล้วไงอ่ะ
เมื่อก่อน
พลาด
โอ้ยไม่มีประโยชน์เลยกลับไป
ไปเอามาหล่อมากเลยพี่เมาหล่อมากอาจารย์ลักษณ์ฝากวัตถุมงคลมาให้ด้วย
อ๋อครับ
สีพึ่งมหาเศรษฐีสาริกาลิ้นทองวัดเจ้าอามนะครับผมเวลาพูดทาปุ๊บพูดใครจะได้หลงเรานะครับแล้วก็เหรียญเทวดาพระพุทธทรงช้างนะครับก็จากสถาบันพยากรศาสตร์นะครับบูชาไว้ก็จะได้เกิดโชคลาภ
โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีมาไม่ต้องกลัวนะเราสองคนเป็นเมษด้วยลูกเอ้ยถามว่าระวังไหม
ระวังครับ
ระวังด้วยนะคะ
ดีไว้จะได้ระวัง
แต่จริงๆพวกเราเป็นคนระมัดระวังในเรื่องของการพูดอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าทุกครั้งเวลาเราพูดเราไม่มีทางรู้เลยว่าในวันนั้นจะมีใครเซนซิทีฟบ้าง
ใช่ใครจะถูกใจสิ่งที่เราพูดหรือไม่เราไม่ทราบ
ใช่
นะฮะเอาละตอบถูกไปนะครับ3คนด้วยกันก็คือน้องเพชรน้องเมาส์แล้วก็น้องแพรวไปจับธงเพิ่มครับทั้งหมด9คน
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 4G Advance ค่ะ โชคดีเชิญเลยค่ะ9คน9คน
จับหัวตรงโอเคจับไป จับไป
เหลือนี้
น้อง
พร้อม
น้องนิวครับ โอ้โหนิว
โอ้ยนิวไม่แบ่งใครเลย โอ้ยน้องนิวเคลียร์รับเงินขวัญถุงเพิ่มไปอีก 10,000 บาทจาก AIS 4G Advance ค่ะ ด้วยโอ้โหขอบคุณผู้ร่วมศึกของเรา 12 ท่าน 12 ราศีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ เช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมค่ะศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณ
ไม่เคยรู้มาก่อน
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้